ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางค่ะ โทรแจ้งว่าได้รับเงินบำเหน็จบำนาญเพิ่มค่ะ ปัจจุบันนะคะได้มีมิจฉาชีพแอบอ้างหน่วยงานรัฐโทรหาประชาชนเป็นจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดพบว่ามีการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลาง โทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกษียณอายุแล้วค่ะ อ้างว่าได้รับเงินบำเหน็จบำนาญหรือได้รับค่าครองชีพเพิ่มค่ะ หากประชาชนท่านใดเจอเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าว อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดค่ะ ให้ตัดสายทิ้งทันทีเลยนะคะ
ครับหลักๆง่ายๆคืออย่าพร้อมโอนเดี๋ยวโจรจะยิ้มแหมเรามีสปอตตัวนี้ผมชอบเอาแคปชั่นมาใช้ซะเลยคือไม่คุยไม่ add ไลน์ไม่ลิงก์ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวถามจริงไม่ใช่ญาติโกโหติกาไม่ต้องไปให้หรอกครับถึงต่อให้จะเขาบอกว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อน ของน้องเป็นญาติของพ่อเป็นเพื่อนของแม่ไม่เกี่ยวถ้าเกิดอยากได้จริงๆเนี่ยเดินมาคือเป็นตัวต่อตัวนะฮะจะเป็นข้อมูลที่ดีกว่าการให้ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันตรายอย่างยิ่งซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางครับหรือ ซี ไอ บี ในลักษณะนี้สามารถสอบถามงานประวัติกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้นะครับสายด่วนสองหนึ่งสองสองในวันและเวลาราชการซึ่งมือบอกว่าแคมเปญของ ซี ไอ บี นี่คือมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนซึ่งตอนนี้ อาชญากรรมเนี่ยเราปราบทั้งเรื่องของ onsite และออนไลน์นะฮะ onsite คือไป bomb พื้นที่เลยที่ยังกระจายตัวกันอยู่หลอกลวงในสามจุดใหญ่ๆของประเทศไทยก็คือฝั่งตะวันตกที่แม่สอด
ค่ะ
บวกลบแถวๆฝั่งตากไปแถวเชียงรายไปแถวฝั่งปอยเปตศรีหนุวิวทั้งหลายนี่ก็ทำให้ เห็นถึงความจริงใจในการปราบปรามสแกมเมอร์จะเห็นได้ว่า พักหลังนี่เงียบนะ
ค่ะใช่
ส่วนมากจะไม่มีผู้หมวดเก๊มาพูดคุยกับเราสักเท่าไหร่นักก็ก็เป็นมิติที่ดีในการปราบปรามนะครับเราหวังว่าในระยะยาวการปราบปรามแบบทวิภาคีนี้เราจะคงเดินหน้าแล้วก็จับมือไปด้วยกันเพราะว่า อัตราการเสียของเราอาจจะไปสนับสนุนปฏิปักษ์ฝั่งตรงข้ามของเราให้มาทำร้ายทำลายคนในชาติของชาติอื่นๆได้ด้วยนะครับ